สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมช่อง Naraart หรือว่าผู้ที่สนใจในงานศิลปะการวาดรูปสีน้ำมันครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับสำหรับการวาดรูปเป็นรูปสีน้ำมันนะครับ ขนาด สี่สิบคูณห้าสิบ เซนติเมตร ซึ่งเป็นรูปของคุณพ่อคุณแม่นะครับของลูกค้า ซึ่งวาดแยกกันนะครับ ก็รูปนี้ก็เป็นรูปของคุณคุณพ่อนะครับ ที่วาดเสร็จก่อนนะครับ ก็ได้ตัดต่อคลิปนะครับ มีเวลาได้มาตัดต่อคลิป พอทำเสร็จก็วาดเสร็จก็ตัดต่อคลิปนะครับ เป็นรูปขนาด สี่สิบคูณห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ทั้งรูปคุณพ่อคุณแม่นะครับอันดับแรกนะครับ ผมก็เตรียมผืนผ้าใบนะครับ อย่างที่เคยเตรียมนะครับ ก็มันง่ายนะครับสำหรับที่จะลงสีนะครับสำหรับสีครีมครีมที่ผมรองพื้นไว้ลักษณะนี้ครับอพอลงแล้วทำให้สีไม่ไม่จมนะครับ หมายถึงว่าผมเคยลงสีเทานะครับ สีเทาแล้วก็เวลามาลงมาลงสีเนี่ยก็มันก็จะทำให้ให้เหนื่อยนะครับ เวลาสีมันมันจมนะครับ แต่เวลาเป็นสีตัวนี้เวลาเขียนภาพคนเนี่ย สีมันก็จะมีความสว่างขึ้นมานะครับ ก็อันดับแรกก็คือเตรียมผืนผ้าใบออกสีครีมๆก็รองพื้นด้วยน้ำมันลินสีดนะครับ ผสมลิควินนะครับลิควินคือตัวแห้งไวเร่งให้สีแห้งไวนะครับ ก็ลงผสมเหลวๆโดยใช้สีขาวกับสีน้ำตาลนะครับ burnt sienna ผสมกัน แล้วก็ทาทับลงไปนะครับ ปล่อยให้แห้งนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งวัน แล้วก็มาร่างแล้วก็ลงสีเนี่ยครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่ไม่ไม่ยาวนะครับ ก็บรรยายแบบรวบรัดนะครับ ก็ลงสีตาม step นะครับ ก็ลงเข้มก่อนข้างๆแก้มแล้วค่อยค่อยๆวางสีขึ้นมานะครับ step สีค่อยๆเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมา ก็คือเข้มสุดรองเข้มสว่าง แล้วก็สว่างสุด โดยใช้สีแทนค่านะครับ สีแทนค่า จริงๆแล้วการเขียนรูปก็มีอยู่เก้าน้ำหนักนะครับเก้าน้ำหนัก แต่ว่าผมพูดให้ง่ายๆ ให้ผู้ชมได้เข้าใจก็คือเข้มสุดรองเข้มสว่าง แล้วก็สว่างสุดแสงที่ห้าคือแสงไฮไลท์ คือแสงขั้นสุดท้ายที่จะมาแตะตอนรูปภาพที่จะสมบูรณ์นะครับ แสงขั้นสุดท้ายนะครับ พอลงใบหน้าเสร็จผมก็มาลง background เนี่ยครับ ผมจะรองพื้นให้เต็มไปก่อนเลยครับ วันวันเดียวคือรองพื้นให้เต็มโดย เต็มทั้งรูปนะครับ โดยมันจะเชื่อมต่อกันง่ายนะครับ หมายถึงว่าลงหน้าลงผมเสร็จแล้วก็ลง background นะครับ สีมันยังไม่ไม่แห้งครับเวลาเราไปเกลี่ยเชื่อมต่อก็จะได้ง่าย สำหรับรูปภาพที่ไม่ใหญ่มากนะครับ สามารถรองพื้น ภายในหนึ่งวันนะครับ ปล่อยให้แห้งนะครับ นะครับรองพื้น background เสร็จก็มาลงเสื้อนะครับ วิธีการลงเสื้อสีขาวก็ใช้สีเนี่ยพวกสีม่วงนะครับ สีม่วงสีน้ำเงินนะครับ ผสมฟ้าฟ้า ออกเทาๆนะครับ เวลามาสะกิดแสงมันก็จะขึ้นนะครับ มีน้ำหนักมีความ มีความกลมขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะสีของเสื้อนะครับ หลังจากที่ลงเสื้อเสร็จเรียบร้อย ผมก็มา เกลี่ยใบหน้านะครับ โดยใช้พู่กันนะครับ พู่กันที่มี แบนเป็นพู่กันแบนนะครับ ที่มีความนุ่มไม่แข็งมากนะครับมาเกลี่ย สีได้ความหมาดพอดีนะครับ หน้า ถึงจะเกลี่ยน้ำหนักแสงเงาถึงจะออกมาดีนะครับ สีมันจะไม่ไม่ ไม่เหลวซะจนเกินไปนะครับ น้ำหนักมันก็จะยังอยู่นะครับ น้ำหนักก็จะยังอยู่นะครับ อพอเกลี่ยหน้าเสร็จผมก็จะมาเกลี่ย background นะครับ พื้น background เนี่ยครับ โดย background นี่ลูกค้า เน้นว่าอยากให้สีออก ฟ้าฟ้าม่วงๆนะครับ สีสว่างสว่างนะครับ ผมก็ผสมด้วย สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน Prussian blue นะครับ Prussian blue ก็ สีน้ำเงินออกอมเขียวๆนะครับ แล้วก็ผสมขาวครับ แล้วก็สีม่วง violet blue ผสมกันออกมา แล้วก็ผสมออกเทาๆนะครับ ก็มันสีมันก็จะไม่ฉูดฉาดหรือว่าโดดมากนะครับ โดยใช้สีเทาผสมเข้าไปนะครับ กับ background แล้วก็สีโทนเสื้อก็เป็นไปในทางเดียวกันกับสี background พื้นสี background นะครับ ซึ่งทำให้สีทั้งรูปมันมันมันวิ่งเข้าหากันนะครับ มันไม่ไม่ไม่ขัดแย้งนะครับ คือการใช้สีเป็นคือใช้สีที่มีความเขียนแล้วสีมันไม่โดดนะครับ สีมันไม่ไปคนละทิศคนละทางนะครับ มันไปในแนวทางเดียวกันนะครับสำหรับประสบการณ์เท่านั้นที่จะ ทำให้ คนเขียนได้ได้เข้าใจนะครับ เพราะว่าสีของการเขียน portrait หรือว่าภาพเหมือนเนี่ยไม่ใช่เขียนออกมาเป็นการ์ตูนนะครับ สีมันต้องมีความเป็นภาพเขียนจริง ๆ นะครับ สีไม่โดดจนเกินไปครับ สีไม่โดด แล้วก็สามารถที่จะสีมันไปในทิศทางเดียวกันได้นะครับ หลังจากที่รองพื้นนะครับ แล้วก็มาเกลี่ย แล้วก็ปล่อยให้แห้งนะครับ วันหลังเนี่ยนะครับ คือชั้นที่สองนะครับ ชั้นแรกก็ลงไปแล้วนะครับ อันนี้คือชั้นที่สองตอนสีแห้งมาเก็บวันหลังนะครับ การรองพื้นชั้นแรกหมายถึงว่า under painting นะครับ under painting คือการ รองพื้นเป็นลงสีเป็นทับเป็น layer ขึ้นมาทีละชั้นนะครับ โดยผมเขียนนี่ผมจะไม่ ซับซ้อนมากนะครับ การทับสีของผมก็ปล่อยให้แห้งแล้วก็มาลงสีนะครับ มาเก็บ เก็บไปจนเสร็จนะครับ เพราะว่าถ้าสีพื้น ชั้นแรกแห้งแล้วสามารถที่จะเก็บได้เรื่อยๆนะครับ เก็บจนมีความเนียบมีความมีความเนียบมีความชัดเจนขึ้นมานะครับ สังเกตว่าช่วงผมนะครับกับหน้าผากก็จะ สีก็จะเชื่อมต่อกันได้ดีนะครับ โดยเฉพาะภาพเขียนภาพคนเนี่ย การเชื่อมต่อสี นะครับ ต้องทำให้ได้ดีนะครับ รูปภาพถึงจะไม่ไม่แข็งไม่ขัด ดูแล้วไม่ขัดนะครับ การเชื่อมต่อนะครับ โดย สีมันจะวิ่งเข้าหากันนะครับ ไม่ใช่ว่า ลงแล้วไปตัดนะครับ มันจะมีสีเชื่อมต่อสังเกตผมนะครับ ช่วงผมกับหน้าผากมันจะมีสีเขียวๆเขียว sap green เคลือบคั่นอยู่นะครับนะครับ เวลาเป็นภาพเขียนขึ้นมาสีก็จะมีความชัดเจนขึ้นมานะครับ จากรูปถ่ายต้นฉบับก็จะเป็นภาพถ่ายสีที่มันอ่า เป็นภาพเก่านะครับ เลือดเนื้อไม่มี แต่เวลาเป็นภาพเขียนขึ้นมาเราจะเขียนให้ชัดเจนนะครับ รูปภาพก็จะมีความกลมมีมิติขึ้นมานะครับ โดยโครงหน้าก็จะยังเหมือนเดิม ส่วนมุมปากลูกค้าให้ยิ้มขึ้นมานะครับ ให้ยิ้มกว่าเดิม ก็จะได้รูปภาพที่คุณพ่อที่มี มุมปากที่ยิ้มขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ แล้วก็ กด subscribe นะครับ ติดตามนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ